สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกนะครับวันที่ สิบหก เดือนหก พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับกับแนวทางลาวทีวีลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจากศูนย์ถึงเก้าคัดได้เลยอยู่แค่สองตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับทุกแนวทางนะครับก็มีเข้ามีหลุดนะครับแนวทางไหนเข้าผมก็ขอแสดงความดีใจกับสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ส่วนแนวทางไหนหลุดนะครับผมต้อง กราบขอโทษขออภัยสมาชิกทุกท่านเหมือนกันนะครับ ครับก็มาดูลาวทีวีเนาะผลออกนะครับ สามหกเจ็ดสองห้าเนาะ นะครับ สามหกเจ็ด สองห้า ครับส่วนชุดวินนะครับชุดวินก็ เข้าหกเจ็ดเนาะ ครับส่วนวิ่งโลดตัวเดียวเน้นๆ เข้าที่เลขห้า ผมเจาะให้ที่ห้าหนึ่งนะครับ ออกห้าสอง ก็ถือว่าเข้าวิ่งโลดอย่างเดียวนะครับส่วนชุดวินนะครับก็ เข้าที่หกเจ็ด กลับไปกันต่อที่ลาว HD นะครับลาว HD ผลออก แปดแปดเก้า ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งผมให้ที่ทีวีมาออกตัวนี้นะ แล้วมาออก HD ส่วนท่านใดที่เล่นชุดบินนะครับที่บินก็เข้าเนาะ เข้าทั้งบนทั้งล่างเลย สี่ตัวเลย เก้าหนึ่งแปดห้ามันออกเก้า แปดเก้าแล้วก็ห้าหนึ่ง กับตัวกลับ แต่ผมเจาะไม่เข้าเนาะ นะครับ ผมไป เจาะไม่หมดนะครับเลือกเจาะเอาก็เลยไม่เข้านะครับส่วนใครที่ติดตามแนวทางผมผมก็บอกแล้วเนาะแต่ว่า ผมเน้นให้เก้าท่านก็จับไปเลยเก้าตัวไหนก็ได้อันนี้ก็จะเข้า นะครับไล่ทั้งหมดเลย ก็ถือว่าเข้าเก้าวิ่งลูดนะครับ ส่วนจุดบินเข้าหมดเนาะบนล่างนะครับ ครับต่อที่ลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ผลออก ห้าสี่สองเก้าหนึ่ง ถือว่าชุดวินวันนี้หลุดเนาะนะครับไม่มีเลขสี่ สองกับห้ามา แต่ไม่มีเลขสี่ กับส่วนวิ่งลูดนะครับ เข้านะครับเลขหนึ่ง อยู่ที่หนึ่งแปดเนาะไปไม่ถึงฝันนะครับหนึ่งเก้าเพราะว่าชุดวิน นะครับชุดวินไม่มีเลข เลขเก้านะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะวันนี้ก็ถือว่าโชคดีกันนะครับแนวทาง ชุดวินเข้าเกือบหมดวิ่งลูดก็เข้าเกือบหมดเลยเนาะ วิ่งลูดเข้าหมดเลยนะห้าเก้าหนึ่ง ตัวเดียวเน้นๆนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะวันที่สิบเจ็ด เดือนหก สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาดูแนวทางลาวทีวี ลาวทีวีวันนี้ชุดวิน จับไปที่เจ็ดสอง สามห้าเก้า เลขเด่น ผมเน้นที่เลขเจ็ดนะครับเจ็ดก็ระวังเลขหนึ่งด้วยเนาะนะครับวันนี้ผมจับไปสี่ชุดเลย เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเก้า สามตัวผมจับไปที่ สอง เจ็ดเก้า หรือใครจะจับสามก็ได้นะครับ จากนั้นเจ็ดเก้าก็เน้นในชุดนี้นะครับ สามเจ็ดเก้า สองเจ็ดเก้า จะเพิ่มให้ชุดหนึ่งเนาะนะครับ ก็เป็นเลขสามไม่ต้องเพิ่มหรอกเนาะเปลี่ยนเป็นเลขสามนะครับสามเจ็ดเก้า นะครับ ครับต่อที่ลาว HD ชุดวินวันนี้ผมให้ที่ หนึ่งสาม สี่ห้าหกวันนี้เรียงเลย เลขเด่นผมให้ที่เลขหนึ่ง เลขหนึ่งระวังเลขเจ็ดด้วยนะครับอันนี้เจ็ดระวังหนึ่งอันนี้หนึ่งระวังเจ็ดนะครับ สี่ชุดนะครับหนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า แล้วก็หนึ่งหก สามตัว สี่หนึ่ง สาม มันก็จะสี่หนึ่งหกก็ได้นะครับ เน้นในสองชุด ชุดนี้เจ็ดเก้าเจ็ดสาม ตามนี้เนาะลาว HD ครับไปกันต่อที่ลาวสตาร์ ลาวสตาร์ชุดวิน เจ็ดสอง สามหนึ่งหก เลขเด่นผมเน้นในที่เลขเจ็ด จับที่เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดหนึ่งแล้วก็เจ็ดหก สามตัวชุดเดียวนะครับ หกเจ็ดสอง เจ็ดสองก็ชุดนี้เนาะ เจ็ดสอง กับเจ็ดหก ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดี ในวันที่ สิบเจ็ด เดือนหก พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ